กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะอยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะสาวบัวมานา มารอบแรงๆเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวบัว ได้เบิ่งได้ชม อยู่ทงไห้ทงนาเนาะกะกำลัง ยาวหรือว่ากำลังพอดีมัดมุนเนาะ พุ่นโอ้ยเขียวอยู่ อีกจัก อาทิตย์กลัวๆกะสิได้ลกแล้วนี่เนาะ หากะวานผุยใส่ รออีกจัก พักหนึ่ง จังสิได้ ลกเอาไปลำเนาะพุ่น ลงลำให้ไงมีน้ำเปิ้นเบิ้นอยู่ นี่ก็ วานมื้อนี้ ทางเอื่อยเพิ่นวานมื้อนี้เนาะสองให้ อันนี้ก็สิเป็นนั่น เข่า เข่ากำหรือว่าเข่าลำมันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าภาษาไทยก็ จักเอิ้นเข่าอีหยัง กับบ้านโบราณเนาะ ลกไปลำก็พอดีได้ประมาณให้หนึ่งนี่แหละ วัดไหวเนาะ คุณ ตั้งนั้น อันนั้นนากระเจ้าเนาะเพิ่นวานถิ่มไว้ เพราะว่านาเพิ่นเป็นไฮใหญ่เพิ่นวานถิ่มไว้ เพิ่นเฮ็ดหลายธงเพิ่นก็เลยวานถิ่มไว้เพิ่นก็สิมาลำแต่ไฮน้อยๆเนาะ ทางนั้น พี่อ้ายของชาบัวเพิ่นกำลังไถหุดนา พอดีงามเอาทุ่มอยู่ เพิ่นเคียวเคียวพุยได้นี่ ดกนี้พอดีคัก บ่ห้างบ่ที่พอดีพอดี มาเด้อ เอฟ ซี มาซอยทั้ง สาวบัว ลูกกาเนาะอีกจักสองสามมื้อ นี่ก็สิเป็น กาเขางัน เฮาก็สิได้เอาลงไปใช้หน้ารองเนาะเพราะว่าหน้ารองนี่ถ้าว่าช่วงที่ฝนยังตกอ่ายัง ฝนยังตกอยู่ก็ถือว่า นี่เฮาก็สิใส่หน้าลูกแน่ เพราะว่าอยู่กันบ่ อยู่กันชองสามคนเนาะ อาจจะบ้านแบบเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนั้นก็รุ่นหนึ่ง กำลังขึ้น เนาะ ไฮนี่หรือว่า ไฮน้อยนั่นเนาะ หว่านพร้อมกัน แต่ไฮนี่กับอ่า อีกไฮนี่เนาะหว่านพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ไฮนี่ก็คือห่างแท้นี่ ฝนตก หว่านแล้วก็ฝนตกใส่ก็เลยแบบเป็นจุกแน่ บอนทีบอนห่าง ไฮนี่กับสีหว่านพร้อมกันกับไฮนี่พ่อแม่พี่น้องเลย อ่า อันนี้ก็ พอดีงาม ทีโพดว่านี่ นี่ก็รอให้เพิ่นขึ้นจักพักหนึ่งจัง เอาปุ๋ยขาวเนาะมา ใส่ แล้วก็ปาไว้อีกจักพักหนึ่งก็จังลุกลำเนาะ อันนี้ก็งาม ทางเอื้อย ของสาบัวเพิ่นบานถุยใส่กะ เราให้เพิ่นแข็งก่อน ให้ลำต้นเพิ่นแข็ง แล้วจังไปลุกลำ ปีนี้ก็สิหว่านเนาะบ่ได้ปลูกปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกเพราะว่าฝนตกกะ ฝนตกแต่หัวปีมีน้ำแน่ก็เลยเอ็น น้ำห้วยน้ำหอง มีหลายก็เลยอ่ะ หว่านเอาเลย ถ้าว่าปลูกนี่ต้องได้เสียหญ้าเนาะเสียหญ้าอยู่พูนให้พุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย บรรยากาศ ทางสาวบัวกะทายให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน เอ้าบัดทั้งนี้บัดอยากห่างบัด พอดีแหละเพื่อขึ้นเนาะ อ่ะทาง สนสนนั่นที ทีแน่ ทางนั้นก็อ้อมหัวกะจากเอื้อยของสาวบัวเพิ่นปลูกอีหยังบุเนาะ ปลูกปลูกอ่า มักสดีหรือว่าถั่วดินนี่แหละ ผลเพิ่นปลูก โพนอยู่ใส่เพิ่นกระปลูกเต็มเบิดนี่ ปลูกพอได้กินพอได้ขาย นี่กำกำลัง เพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดเนาะ ทั้งนี้ก็ยังบ่ได้อันไถหุดเนาะเพราะว่าสิ ไม่ผูกงัวแน่ คอยไถไปเรื่อยๆ บรรยากาศอันนี้ก็ ให้ใหญ่แน่ก็สิมีน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นไห้ ให้รองแน่ก็เลยมีน้ำเพราะว่า แถบทั้งเทิงพูนเนาะ เวลาฝนตกหลายๆเพิ่นก็สิเป่งลงมาพี่แหละทางนาของชาวบัวนี่แหละ เพราะว่านาชาวบัวอยู่ลุ่มเนาะแล้วก็ อ่าก็เจ้า ทางชาวบัวก็สิได้ปล่อยลง ลงห้องหรือว่าลงห้วยอีกเทื่อนึง ถ้าว่าช่วงอ่าเฮาลำหน้าแล้ว หรือว่าเข้ามาเนาะก็สิมีปูมีปลาแน่ก็ตรงเอา เมื่อขายแน่เอาไว้กินแน่ เห็ดปลาแหลกแน่เนาะ เห็ดปลาแหลกหรือว่าปลาร้าเด้ อ่าเอาไว้กิน บรรยากาศ ช่วงแดงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปกติแล้วก็ ปีกายนี่ทั้งชาวบัว ปลูก ปลูกกล้าเนาะอาจจะได้ลำแล้วช่วงนี้ อันนี้นากระเจ้านี่ บางคนก็ลำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกกล้าหรือว่าหว่านกล้าแต่หัวปี ปีนี้ก็นาชาวบัวกะสิ ลำดาแน่ ก็มีน้ำน้ำเพียงพอ ผลดีแต่หัวปี แต่หากกล้ายังบ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้ายังอ่อนอยู่ กะพอดีมัดมุนนั่นแหละกะรอให้เพิ่นแข็งหน่อยนึงลำต้นเพิ่นแข็งก่อนเพราะว่าหากะใส่ปุ๋ยเนาะให้อ่า กะใหญ่ไวสัตว์ไวแล้วก็ให้ลำต้นเพิ่นแข็งแน่ คุณ อันนี้ให้น้อง ทางหน้าชะบัว ปกติกะ สีลำเอาเนาะแต่ปีนี้กะ พี่อ้ายของชาบัวเพิ่นไทยแล้วก็คาดหว่านเลย แต่ก็ออกบ่ค่อยดี อยากห่างอยากหยังน้ำแน่ แต่ทางเอื้อยชาบัวเพิ่นเพิ่นมาหว่าน ลำเล็กลำหน่อยหว่านอีก ทางกลางพุ่นบ่ค่อยออก แต่กะเพิ่นบานเพิ่มแล้วเนาะ อ่ะส่วนส่วนมุมนั่นกะสิออก พอดีงาม อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้าวเจ้า นี่แหละหวานให้เดียวนี่แหละปกติกะ ปกติกะหวานเป็นตะกร้าอย่างนี้แหละเนาะมาลกลกแล้วก็มาลำลำให้เดียวนี่แหละ ถือว่าใช้ให้เดียวข้าวเจ้าเนาะกำลังไถหุดนาไถรอบเช้าหรือว่ารอบแรงไถมือละเด็กละหน่อยมือละสองสามให้อืมกกหมักพริกก้อนที่เข้าเมื่อนอนบ้านกะทั้งเอื้อยชาวบัวเพิ่นได้ปลูกหมักพริกเนาะแล้วก็ติดแล้วล่ะแล้วก็เมื่อนอนกะบ่ได้คอยออกมาเนาะเพราะว่าน้ำเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำเบิดกะบ่ได้ชูฮดเนาะตกแรงกะเพิ่นกะคิดว่าสิบ่ยั่งแหละเนาะต้นพริกนี่แล้วก็ฝนตกมาก็เอื้อยชาวบัวเพิ่นคั่วแล้วก็โอ้ยพุ่นงามบัดนี่บ่จักต้นมะเขือแน่อืมเพิ่นสิปลูกเบิดทุกอย่างเพิ่นดุแน่ขยันแน่ทางเอื้อยชาวบัวเพิ่นเพิ่นได้ปลูกเบิดเนาะปลูกไว้กินเหลือกินก็ขายแน่เพราะว่ามีอันตลาดนัดอยู่แถวบ้านทางเอื้อยเพิ่นก็มักปลูกแน่มือใดมีตลาดนัดก็เอาเมื่อขายตอนเช้าพอได้ซื้อของอยู่ของกินหรือว่ามาเฮ็ดกินช่วงเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะอ่าถือว่าเอาของกินเมื่อแรกน้ำเพิ่นหรือว่าเมื่อขายแล้วก็ไล่เงินแล้วก็ซื้อของกินคือเก่าซื้อแนวเฮาบ่มีนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบางทีของเพิ่นมีเพิ่นบ่มีคือของเฮากะเอาเมื่อขายแล้วก็ต่างคนต่างซื้อแลกเปลี่ยนกัน ถือว่างามอยู่ปีนี้ กากะเขียวโอทุ่มอยู่ ถือว่าทีพอดีคักลกกับพอดีคักได้นี่ อาจจะพอให้ใหญ่ปีนี้เนาะ เพราะว่ามี ให้นี่ก็ถือว่าให้ใหญ่พอสมควร อ่ะถ้าบ่พอก็ลกให้ลุมใส่ มาเด้อ เอฟ ซี เนาะประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หน้า ทางหน้าสะบัวก็สิได้ ลกกะหรือว่าถอนกะ ลงปลูกลงลำอีกเทื่อนึง ใส่ลายกะทีโพด ทางกะ ห้างกะลกยากอีกได้นี่พ่อแม่พี่น้องเลยถ้าว่าห้างกะลกยาก ถ้าว่าทีกะ ลำต้นเพิ่นกะสิแลบแน่เนาะ นี่แหละบรรยากาศ นี่ก็วานมื้อนี้แหละ วานชองให้ ถ้าบ่พอจังวานอีกรอฝนตกลงมาก่อน ทางนี้ก็ถือว่าพอดี ถ้าว่าเพิ่นขึ้นลำต้นเพิ่นใหญ่นี่ก็พอดีเลยได้นี่ ถ้าว่าเฮาวานทีเกินไปก็มันเป็นข้าวเจ้าแน่ก็ย่านเพิ่นล่ม นี่ให้น้อง เอาลงมานี้เนาะ ถ้าว่าน้ำเต็มนี่ก็ ปล่อยลงนี่แหละเพราะว่าน้ำคลอง นี่น้ำคลอง ปล่อยลงดุมพูนนะ ทางพุ่นกับหน้ากระเจ้าเนาะ หน้าชาวบัวก็ชิแมนแต่ไฮนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกไฮต่อไปก็เป็นหน้ากระเจ้าเพิ่นบานก้าใส่ วานเข้าใส่ เพิ่นกะวานใส่ลำให้นู่นแหละเนาะเพราะว่าให้ ให้ใหญ่ให้รองของเพิ่นเพิ่นกะวานปะทิมไว้ เพิ่นกะเฮ็ดสองคนเนาะบางทีเพิ่นกะบ่ไหวแน่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนากะ สามธงสี่ธงบ่นา กะเจ้า เพิ่นมีหลายธงเนาะอ่าเพิ่นก็เลยบานพิมพ์ไว้ แต่ นาของสาวบัวนี่ ปกติก็มีแต่ลำเอาเนาะกับบ่ได้สู่ วานถิ่มไว้เนาะก็สิลองมึกปีนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าบ่ฮู้ว่าจักสิเป็นจังไรเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายบรรยากาศอยู่ทงไฮทงนา ให้ เอฟ ซี ของสาวบัวเบิ่งเนาะ ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน ผู้แหละอีกจักชองชามมือหรือว่าอาทิตย์หน้าผู้แหละทางเอื้อยของสาวบัวเพิ่นสิพา โลกาเนาะลงไปลำอยู่ไฮใหญ่นี่แหละ อ่า ถ้าว่า เอฟ ซี อยากมาช่วยสาวบัวกะมาได้เด้อเนาะ นี่แหละบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของสาวบัว โบแม่นเต้น อ่าโบแม่นแต่สวนนั่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามีหลายสวนสวนนี่ก็เฮ็ด อ่า สวนทั้งนั้นก็เฮ็ด ถือว่าเฮ็ดหลายสวนเลยแต่เอื้อย สาวบัวเปิ้นปลูก ของอยู่ของกินนี่ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบัวก็ สิได้กลับก่อนบัดนี้คอยคำลุงแดงนะกะเพราะว่าสาวบัวก็บ่ได้นอนอยู่นาเนาะเพราะว่ามีแต่เอื้อย เอื้อยกับหลานเพิ่นนอนอยู่นา กับลูกสาวเพิ่นแหละทางสาวบัวก็สิได้ เมื่อนอนอยู่เฮือนผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่นาบ่มีพัดลมฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีพื้นบ่มีไฟแน่เนาะ อ่ะจังใดกาชาบัวกะสิเอาไว้สำนี้ก่อนกะฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี